ดูผักเสี้ยนนี่มันกำลังมานี่พี่แอนกำลังเยอะเลยพี่แอน
เออมัน
เนี่ยเหยียดเอายอดอย่างนี้มันอะ
อืม
เอาไปแกงก่อน เอายอดให้มันเด็ดให้มันแตกเด็ดให้มันแตก
มันก็ไม่รู้
โอ้ย เอาไปแกงใส่บักหอย
พี่เอามีดน้อยมาด้วยนะ
หนูเด็ดเอาเลยนี่ เอาไปแกงใส่แทนน่ะ
พี่จะ
ผักเกนขมพี่น้อง
พี่จะไป
ผักใส่
พี่จะไปแกงไก่
เออ
มันขมๆหน่อย
ใช่มันขมๆพอดีไงพี่แอน
อืม
นี่เรามาเก็บผัก ผักเสี้ยน
อืมเยอะเลย
อุ้ยงามงามงาม
ตัดหญ้านะมันก็เลยอันนี้เนาะ
ใช่เขาตัดมัน เออ
ก็แบบที่รอดจากที่เขาตัด
<laughs> เอาพอได้ไปแกง เฮ้ยไปวันนี้เราจะมาเก็บผักเสี้ยนอันนี้สวยงามมาก โอ้ มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ทุกคน โอ้ดูยอดมัน
มันจะบานมันมีดอกด้วยนะ
เอออันนี้มันแก่แล้วเนี่ย
บางอันมันมีดอก
เออแอน ดีเรามาทัน เนี่ยงามคุณนะพี่แอนระวังกัน
ก็ไอเนี่ยระวังหญ้าไอ้นี่แหละ
ระวังบักอันอันนี้กัด
นั่นแหละ
ตอดนะ
เออก็นั่นแหละ ก็พี่กลัวไอ้นี่มันตอดนั่นแหละพี่ถึงเอารองเท้าบูทมา
โอ้อันนี้เอาไปคั้นได้เลยเนี่ย อันนี้มีแต่ยอดอ่อนๆเด็ดจำๆเลยเนี่ย อืม
เนี่ยตรงนี้ไง แต่หญ้าอันนี้ก็เยอะเหลือเกินเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตอด
อืม เด็ด ผักเสี้ยน ยอดกำลังอ่อนเลยพี่น้องเห็นปะ กำลัง ยอดจำๆเลยอ่อนๆกรอบๆอืม นี่ นี่ นี่เห็นบ่หมูนี่ อืม นี่ นี่ไงทุกคน โอ้ยหนามหนามหนาม นี่เห็นบ่
ใช่ใช่
ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนกองามๆโอ้เก่งามแฮงพี่แอนเด็ดจำๆ
เออ
ก่อนดีนะเรามาก่อนเขาจะมาตัดไถออก
อืม มันก็ทำให้งานนี่
เนี่ยพี่แอนดอกฟันสิงโตเนี่ย เอาไปแกงเหมือนอ่าผักขี้เหล็ก
อือ อือฮึ
เป็นยาระบายเลือดด้วย
ไม่เคยกิน
ยาให้เลือดลมดีอะนะ
อือฮึ
อืม อันนี้ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย
ร้อนเลยเนี่ย
รอดซ้ำนี่ขันกันลังเสียเจ๊นี่เนาะพี่แอน
อืม
มันจะแก่แล้วด้วยเนี่ย สักหน่อยก็ออกดอกแล้วเนี่ย
ใช่บางอันมันมันมีดอกแล้วนะ
อืม นี่ เดี๋ยว นี่ นี่
แต่พี่ชอบมันกำลังพอ
อืม
พี่พี่ชอบที่มันกำลังพอประมาณเนี้ยนะถ้ามัน
เนาะพี่แอนมันอ่อนดี
ถ้ามันดอกแล้วพี่ไม่ชอบ
มันกำลังดีกำลังดีเลยเนี่ย
ถ้ามันดอกแล้วพี่ไม่ชอบพี่ว่ามันแก่ไง
กำลังงามเลย
อืม
กำลังคือไม่ต้องเด็ดอะไรออกเลยเนี่ย
อืมก็คือกินเอาไปเก็บไปก็กินได้เลย
อืม